ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำกำไรให้ท่าน สามแสน กว่าบาทภายใน ห้า ปีนะครับ โดยเงินลงทุนแค่ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือประวัติการเทรดนะครับ หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ myfxbook นะครับ มันเก็บประวัติการเทรดของระบบระบบหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นการเทรด อี เอ หรือว่าเทรดโดย Pro Master ก็ตามนะครับ เขาจะมาเก็บข้อมูลสถิติการเทรดไว้ใน myfxbook นะครับ myfxbook ตัวนี้นะครับ ก็ทำกำไรไปแล้วนะครับ หกพันสี่สิบสี่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเกินความคาดหมายมากๆครับ โดยใช้เวลาแค่ ห้า ปีเท่านั้นครับ ทุนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ทำกำไรสุทธิไปแล้วนะครับ เก้าพันหกร้อยหกสิบแปด เหรียญนะครับ ภายใน ห้า ปีนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณกันดูนะครับว่าต่อ ต่อเดือนต่อปีแล้วเขาทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาหารกันดูนะครับ หกพัน นะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หารด้วย ห้า ปีนะครับ ปีหนึ่งนะครับ เขาทำกำไรไปแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และทีนี้เรามาคิดคำนวณว่าเขาได้กำไรต่อเดือนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยการหาร สิบสอง นะครับ หาร สิบสอง ออกมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนครับ ต่อเดือน ทีนี้เรามาหารด้วยจำนวนวันในตลาดที่เปิดครับ ก็คือต่อต่อเดือนเนี่ย ตลาด forex จะเปิดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ลบเสาร์อาทิตย์ออกนะครับ ก็หารด้วย ยี่สิบ วันหนึ่งเนี่ย เขาจะทำกำไรอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ทำกำไรแบบปลอดภัยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆค่อนข้างที่จะสูงครับ แต่ระบบตัวนี้นะครับ ทุนตั้งต้นอยู่ที่ ห้าร้อย เขาได้ทำการเทรดแบบทบต้นทดกำไรนั่นเองนะครับ ทำให้เขามีผลกำไรอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ระบบการทบต้นทบกำไรก็คือเอากำไรที่ได้นะครับ มาเพิ่มเป็นทุนครับ เอากำไรที่ได้มาเพิ่มเป็นทุน แต่เขาก็มีการถอนออกบ้างนะครับ จากกำไร เก้าพันหกร้อยหกสิบแปด เหรียญเนี่ย ก็มีการถอนออกไปถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง เหรียญ ตอนนี้เงินคงเหลือในพอร์ตของเขาอยู่ที่ ห้ ห้าพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นระบบที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ระบบมาติเกียวแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นการเข้าออเดอร์ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆนะครับ win rate อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เรามาดูความเสี่ยงนะครับของระบบนี้นะครับ ขาดทุนนะครับ เอ่อ การ ความน่าจะเป็นของการขาดทุนนะครับ การเทรดที่ขาดทุนอย่างต่อเนื่องครับ มัน มันดูแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากๆนะครับ อ่า เรามาดูรายวันนะครับ รายวัน อันนี้รายวันนะครับ สรุปการเทรดต่างๆครับ ใครที่อยากดู MyFXBook ตัวนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ My MyFXBook ตัวนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราสามารถวางแผนการลงทุนในอนาคตได้นะครับ ว่าเราอยากจะมีเงินเก็บใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเท่าไหร่นะครับ สมมติว่า ไม่ใช่สมมติอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ว่าพอร์ตเนี้ยเริ่มต้นเงินฝากอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ห้าร้อย เหรียญก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด นะครับ หมื่นเจ็ด เดี๋ยวผมมากดตัวเลขให้ดูเลยนะครับ อ่า ห้าร้อย เหรียญ คูณด้วยค่าเงินตอนนี้นะครับ ก็คือ สามสิบสี่ บาท หมื่นเจ็ด เห็นไหมครับ หมื่นเจ็ด เขาทำรายได้ ไปแล้วครับ สุทธิห้า ภายใน ห้า ปีเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยหกสิบแปด บาท เอ้ย หกสิบแปด เหรียญ เก้าพันหกร้อยหกสิบแปด เหรียญ คูณด้วย สามสิบสี่ เขามีเงินสะสมนะครับ อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน ครับ ด้วยเงินแค่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วถ้าเกิดท่านยังมีการวางแผน อนาคตนะครับ ในอนาคต สี่ห้า ปีข้างหน้า อยากจะซื้อบ้านนะครับ อยากจะซื้อบ้าน ท่านต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่ มาดูกันนะครับ ถ้า เอ่อ ห้าร้อย เหรียญ มีกำไร ห้า ปีอยู่ที่ สามแสน นะครับ เราลองคูณสองนะครับ คูณสอง คูณสองก็คือทุน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ คูณสอง ก็เท่ากับ หกแสน นะครับ หกแสน ถ้าท่านอยากจะมีเงินเก็บ อ่า หนึ่งล้านภายใน ห้า ปีนะครับ ท่านต้องใช้เงินทุนประมาณ สอง สองพัน นะครับ สองพัน เหรียญ สองพัน เหรียญคูณด้วย สาม สิบสี่ สองพัน เหรียญก็คือหก หกหมื่นครับ เงิน หกหมื่น ภายใน ห้า ปีกลายเป็นเงิน หนึ่งล้าน เอาไหมครับ เป็นผมผมเอานะ และนี่คือระบบการ ลงทุนแบบเขาเรียกว่า กินกำไรแบบต่อเนื่องครับ ก็คือฟาร์ม ฟาร์มดอลลาร์นะครับ ที่หลายๆคนพูดกันนะครับ ก็คือการใช้ อี เอ นะครับ เพื่อปั่นกำไรนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ กินกันยาวๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่า กินรายวันนะครับ สำหรับ นักเทรดที่เขากินกำไรรายวันนะครับ เขาอาจจะต้องเทรดมือแล้วก็เป็น master ที่ค่อนข้างจะมีความแม่นยำสูงนะครับ ในการเปิดหลอตและก็ใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างสูง และอย่าลืมนะครับว่าการเทรดแบบนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันมีความเสี่ยงสูงเช่นกันนะครับ แต่ในวันนี้ที่ผมมาแนะนำตัวนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ท่านมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามันเป็นวิธีการ วางแผนการเงินการลงทุนนะครับ ท่านสามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามหรือว่ามาปรึกษาในการลงทุน ในรูปแบบนี้ได้นะครับ ท่านสามารถที่จะวางแผนในอนาคตนะครับ ว่าอยากจะมีบ้านอยากจะเป็นทุนการศึกษาให้ลูกหนึ่งคนสองคนสามคนก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ ก็ รวมอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับ ต่อคนนะครับ ต่อคนอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยไม่รวมจิตจิปาถะก็คือค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะทิ้ง ข้อมูลการติดต่อแล้วก็ myfxbook ตัวนี้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูได้นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะลงทุนในกองทุน PAMM ตัวนี้อ้อผมลืมบอกไปนะครับว่า master คนนี้เขาจะมาเปิดเป็นกองทุน PAMM นะครับ ให้เราเริ่มต้นเข้าร่วมกองทุน PAMM ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เหรียญขึ้นไปนะครับ แต่ท่านที่วางแผนการเงินในระยะ ห้า ปีข้างหน้า ไม่ว่าจะกี่ล้านก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็ลองคำนวณจากทุนตั้งต้นของ master คนนี้ที่ ห้าร้อย ดูนะครับว่าท่านใน ห้า ปีข้างหน้าท่านอยากจะมีเงิน สามแสน กว่าหรือ หนึ่ง ล้านหรือ สอง ล้านหรือ สี่ ล้านก็ลองคำนวณกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ขอสวัสดีครับ